สำหรับออนไลน์คอร์สบทนี้ครับ ผมเชื่อว่าคุณน่าจะได้ยินเสียงรบกวนมากกว่าปกติครับ ใช่ไหม นั่นเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่ผมอัดเนี่ยในห้องแห่งนี้ผมสั่งปิดแอร์ครับ <laughs> แอร์ห้องนี้ดังมากครับ และถ้ามันผสมกับเสียงก้องของผมเนี่ยก็คือเสียงผมที่ไปสะท้อนกับห้อง ก้องไปก้องมาผสมกับเสียงแอร์เนี่ยเละเทะไปหมดเลยครับ ห้องนี้เนี่ยไม่สามารถอัดคอนเทนต์อะไรได้เลยนั่นเองครับ สาเหตุที่ผมใช้ห้องนี้ส่วนหนึ่งคือเราจงใจครับ เราจงใจใช้ห้องนี้เพื่อบทนี้โดยเฉพาะ นั่นก็คือเรื่องของการตัดเอาเสียงรบกวนออกไปจากเสียงพูด หรือว่าเสียงต่างๆที่เราต้องการนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับคนที่คิดว่าผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมตัดเสียงรบกวนหรือ noise reduction software หรือ noise reduction plugin เนี่ยคุณคิดผิดแล้วครับ เพราะว่าโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยมันมีหลายระดับเหลือเกิน มีตั้งแต่ระดับที่ให้ใช้กันฟรีครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเสียเนื้อเสียงเยอะหน่อย ไปจนถึงระดับที่มีราคา license เป็นหลักแสน หลักแสนในที่นี้ก็คือตัดออกไปแทบที่จะไม่ได้เสียอะไรเลย ก็แบบที่ทางฮอลลีวูดทางบอลิวูดเขาใช้กันเป็นประจำนั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะมาคุยกันในมุมมองของคนที่ทำงานเสียงมืออาชีพ แล้วใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ครับ ในออนไลน์คอร์สนี้เราจะทำความรู้จัก Expander กับ Gate ครับ ขออนุญาตใส่หูฟังก่อนนะครับ โดยเนื้อหาบทนี้ครับได้ถูกทำขึ้นมาก่อนและจะทำซ้ำให้ดูครับ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ดังต่อไปนี้ อันดับที่ หนึ่ง ครับก็คือ PreSonus Revelator ไอ โอ ยี่สิบสี่ ครับ เป็น Audio Interface ผสม Mixer ซึ่งใช้ไฟโดยตรงจาก ยู เอส บี เลย ในตัวซอฟต์แวร์ของมันครับ เราสามารถควบคุมได้เหมือนกับเราควบคุมผ่าน Mixer ดิจิตอลมืออาชีพเลยแหละครับ สัญญาณทั้งหมดเนี่ยครับจะถูกตรวจทานโดย Yamaha เอ็ม เอส พี สาม ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าตั้งแต่ที่ทำมันเนี่ยทำไมผมถึงสลับฟันปลาไปเรื่อยๆทำไมไม่ใช้ของยี่ห้อเดียวกันทำไมไม่ใช้ของรุ่นเดียวกันติดต่อกันเสียทีเดียว นั่นเป็นเพราะว่าผมต้องการที่จะทดสอบให้คุณดูครับว่าอุปกรณ์งานเสียงมืออาชีพทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ถ้ามันทำงานเหมือนกัน มันจะต้องทดแทนกันได้ครับ และได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันนั่นเองครับเสียงที่คุณได้ยินอยู่ณขณะนี้ครับเป็นเสียงของผมผสมกับเสียงรบกวนในห้องผ่านไมโครโฟน Rode เอ็ม ทู ครับซึ่งเป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ใช้สำหรับงานแสดงสดบนเวทีเป็นหลัก แต่ว่าเสียงของมันเนี่ยมีความคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ถึงหมื่นเสียด้วยซ้ำตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ เคยรีวิวอยู่ และเป็นหนึ่งใน Perfect Mic เลยเมื่อเทียบราคากับคุณภาพครับ ส่วนหูฟังที่ผมใช้สำหรับตรวจทานเสียงตัวเองอยู่ณขณะนี้เนี่ยครับ รวมไปจนถึงทำเนื้อหาของบทนี้ก่อนหน้า จะเป็นหูฟังจาก Yamaha ครับ รุ่น เอช พี เอช เอ็ม ที ห้า ครับ ตัวนี้เนี่ยครับสำหรับคนที่อยากได้เบสเยอะๆ คงจะผิดหวังแต่ว่าเรื่องความชัดเจนครับ accuracy เนี่ยความขี้ฟ้องตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยครับ เหมาะสำหรับเอาไว้ตรวจฟังในส่วนของปัญหางานเสียงโดยเฉพาะนั่นเองครับ ทีนี้ครับ เราจะเข้าสู่ในหน้าต่างซอฟต์แวร์เหมือนเดิมครับ ของ Revelator ไอ โอ ยี่สิบสี่ จาก PreSonus ครับสำหรับในบทนี้ครับผมอาจจะพูดแล้วเค้นเสียงนิดนึงนะครับ นั่นเป็นเพราะว่า <laughs> เราอยู่ภายใต้เสียงรบกวนเป็นจำนวนมากผมไม่ค่อยได้ยินตัวเองขณะนี้เนี่ยผมใส่หูฟังเปิดจนสุดแล้วครับ ผมยังไม่ค่อยได้ยินตัวเองเลยครับ อ่ะ เราก็จะมาจัดการเรื่องของ อี คิว หรือทุ้มกลางแหลมของเสียงผมก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยที่จะได้ทำอะไรเท่าไหร่ ก็มาโล่งๆเลยครับ ผมเปิด High Pass Filter ของเสียงผมครับโชะ เราก็เร่งขึ้นไปตามปกติอันนี้บางไปฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ตัวนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ แค่นี้เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะตัดเอาเสียงแอร์ฮึมเบาๆในห้องออกไปได้ส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ อ่า สวยงามนะครับ สวยงาม เราไม่แคร์คอมเพรสเซอร์แล้วก็ limiter แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคุยกันมานานแล้ว เราจะมาดูที่ gate หรือ expander ดีกว่าครับ ตรงนี้เนี่ยครับคุณก็จะเห็นเลยครับว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกับคอมเพรสเซอร์หรือว่า limiter เลยครับ มันเริ่มมาจาก threshold ครับ ในกรณีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเสียงเนี่ยมันวิ่งสูงเกิน threshold ขึ้นไป มันก็จะปล่อยให้เสียงออกตามปกติครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสียงเนี่ยมันต่ำกว่า threshold ลงมา มันจะตัดเสียงลงครับ ส่วนตัวนี้ครับ range ครับ range ตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเสียงมันต่ำกว่า threshold แล้วซึ่งสลับข้างกับ compressor นะครับ มันจะลดความแรงหรือความดังของเสียงเนี่ยลงกี่ ดี บี อันนี้น่าสนใจครับ ถ้าเกิดว่าเขาตั้งเอาไว้ที่ หกสิบ ดี บี เนี่ยนั่นแปลว่าเยอะนะครับ เยอะ ปกติแล้วเราจะยกขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวคุณก็จะได้ฟังครับ ส่วน Attack กับ Release เนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกับ Compressor ครับ เมื่อเสียงเนี่ยมีความแรงหรือมีความดังเกิน threshold ขึ้นไป มันกำลังจะถูกปล่อยให้ดังตามปกติใช่ไหมครับ ทีนี้ครับใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะกว่าที่มันจะดังขึ้นมาเป็นปกติ แล้วก็ในเวลาเดียวกันครับ release ครับ เมื่อเสียงต่ำกว่า threshold ลงมากำลังจะถูกลดทอนให้ค่อยลงตาม range ที่เราได้กำหนดเอาไว้ ใช้เวลาเท่าไหร่ นี่แหละครับก็คือทั้งหมดของตัว expander หรือ gate แล้วนั่นเองครับ อ๋อใช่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  Key Filter ตัวนี้เนี่ยครับ ผมบอกเลยครับว่าช่างหัวมันครับ เราจะคุยกันในส่วนที่เป็น basic basic ก็พอ เพราะว่าการที่เราใช้ sidechain หรือ Key Filter ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ Sound Engineer จะต้องฝึกครับ แล้วต้องรู้ได้ด้วยตัวเองจากประสบการณ์ที่เก็บเอาไว้นานหลายปีเหลือเกิน นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นคนทำคอนเทนต์แล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยเจอกับปัญหาเสียงรบกวนเป็นอย่างมาก คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือ Sound Engineer จริง ๆ ครับ ทีนี้ครับเราก็จะมาเปิด gate หรือ Expander กันครับ เงียบเลยครับ จากปกติแล้วเนี่ยครับเวลาที่ผมหยุดพูดเสียงแอร์เสียงเครื่องปรับอากาศอื่นๆเอ่ยมันก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าคราวนี้ครับมันตัดให้เงียบลงครับ เงียบลงประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ดี บี เห็นไหมครับ อยู่ใน range เดียวกันกับตรงนี้ บาร์ตรงนี้ครับเป็นตัวบ่งบอกว่ามันถูกลดทอนให้ค่อยลงไปเท่าไหร่เมื่อเสียงมันอยู่ต่ำกว่า threshold ซึ่งคือค่านี้นั่นเองครับ ทีนี้ครับ ผมก็จะลองปรับให้มันสูงขึ้น threshold สูงขึ้นจะเกิดอะไร มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมจะต้องตะโกนเข้าไปไม่อย่างนั้นเนี่ยครับ มันก็ไม่ยอมปล่อยออกมาเห็นไหมครับคำมันจะขาดนะครับ เอากลับมาครับ threshold ต้องใช้แต่พอดี ถ้าเกิดว่าเราถอยมากเกินไปครับ มันก็ไม่ได้ตัดเอาเสียงรบกวนให้ค่อยลง ใช่ไหม ดังนั้นครับเราจำเป็นที่จะต้องรู้ครับว่าเสียงรบกวนในห้องเนี่ยเทียบดูแล้วมีความแรงของสัญญาณอยู่ที่เท่าไหร่ ในหน่วย ดี บี Full Scale นะครับ ก็เหมือนกับค่าตรงนี้เนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปครับในนี้ หรือคุณจะทำแบบผมก็ได้ครับ ใช้วิธีง่ายๆก็คือว่าเราก็หมุนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยมัน drop ลงครับ แล้วก็ขยับขึ้นไปอีกสักประมาณ หก ดี บี เป็นอย่างน้อยเป็นต้น แต่ผมมองว่าแถวนี้สำหรับผมเนี่ยกำลังดีครับ ทีนี้ครับ range ตรงนี้เนี่ยถ้าเราปรับไปเยอะมาก มันก็จะกลายสภาพเป็น gate ครับ มันก็จะปิดจนเฮี้ยนเลยเสียงจะเงียบลงไปอย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ คือลบ แปดสิบสี่ ดี บี เนี่ยหูมนุษย์เราแยกไม่ออกแล้วนั่นเองครับ ปกติแล้วเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะทำเสียงแบบเปล่าๆเลย แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าจะเอาเพลง background มาใส่อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มักที่จะทำให้ range ตรงนี้เนี่ยเมื่อเสียงต่ำกว่า threshold จะถูกทำให้อ่อนหรือค่อยลงประมาณสัก สิบ ดี บี ครับ สิบ ดี บี ตรงนี้เนี่ยก็คือความดังประมาณครึ่งหนึ่งที่หายไปคร่าวๆนะครับ เพื่อให้เสียงเนี่ยมันยังคงความเป็นธรรมชาติยังคงเหลือความ ambience ยังคงเหลือบรรยากาศให้เราเนี่ยยังรู้สึกว่ามันไม่ด้วนมันไม่ขาดนั่นเองครับ ทีนี้ครับ เราก็จะมายุ่งกับส่วนที่เป็น attack กับ release ถ้า attack เร็วเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น เร็วเกินไปคือ gate มันเปิดตลอดเลยครับ เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเสียงตัว noise floor มันไม่ได้คงที่นะครับ มันก็กระเพื่อมกระเพื่อม เอาใหม่นะ กระเพื่อมให้เลย threshold อยู่เรื่อยๆ นั่นเองครับ ถ้า attack เราเร็วเกินไปเนี่ย มันก็จะเปิดคาทิ้งไว้ทำให้เราต้องลด threshold ลง ซึ่งหลายครั้งครับ มันทำให้กระบวนการกรองเสียงรบกวน หรือลดเสียงรบกวนเนี่ยทำได้แย่ลงแย่ลงนั่นเองครับ ผมก็ต้องเอาขยับขึ้นมาหน่อยครับ แล้วปกติเนี่ยครับ เวลาที่ผมจะดูว่า Attack ของเราใน Expander หรือ Gate มันเหมาะสมแล้วหรือยัง ผมจะใช้วิธีนี้ครับ G T G G T G ไอ้ตรง G ตรง G ตรง G ตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราให้ Attack มันทำงานช้าเกินไป G T G ตรงนี้คำมันจะหายครับ มันจะด้วนครับ เราก็จะขยับให้มันน้อยลงหน่อยครับ G T G เห็นไหมครับ กลับมาแล้วครับ แต่ปัญหาก็คือว่ามันกลับมาแล้วเนี่ย เสียงรบกวนมันยังโผล่เข้ามาได้บ้างถูกไหม เราก็ต้องมานั่งเพิ่ม threshold ขึ้นครับ เอาสักประมาณ สอง ดี บี ก็เป็นลบ หกสิบ ดี บี full scale G T G อ่าสวยงามครับ สวยงาม ตอนนี้ครับหัวคำของผมครับ การสะกดคำจื้อชื่อกื้อมาตามปกติแล้วครับ และเมื่อผมหยุดพูด เสียงก็ถูกลดทอนลงไปครับ ประมาณลบ สิบเอ็ด ดี บี หรือ สิบเอ็ด ดี บี ตามสเกลตรงนี้นั่นเองครับ แต่เราก็ยังมีความรู้สึกครับว่ามันยังหลุดรอดเข้ามาพอสมควรครับ ผมก็อาจจะเพิ่ม threshold ให้สูงขึ้นอีกสักประมาณ สาม ดี บี เป็นลบ ห้าสิบเจ็ด เสถียรแล้วครับ ประมาณนี้เลยครับ ค่อนข้างง่ายในกรณีของ Attack แต่ส่วน Release เนี่ยครับ จะเป็นอะไรที่เราปวดหัวและต้องใช้หูฟังรวมไปจนถึงลำโพงสตูดิโอมอนิเตอร์ในการฟังมาก ๆ ครับ คราวนี้เนี่ยหูฟังหรือว่าลำโพงคุณภาพสูงธรรมดาอาจจะไม่พอแล้ว เพราะว่า Release เนี่ยครับ เสียงต่ำกว่า Threshold ลงไปใช้เวลาเท่าไหร่ มันถึงจะ fade ลงให้ค่อยลงตาม range ตรงนี้ เอาเร็วที่สุดก่อนเลยครับ เร็วที่สุดตรงนี้เนี่ยครับ มันก็จะปึบปับปึบปับเร็วมาก ตัดคำหมดเลย แต่คุณก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าเสียงของคุณเนี่ยมันไม่ได้กระแทกกระชั้นเหมือนกับเสียงของผมณขณะนี้ที่ต้องแข่งกับเสียงเครื่องปรับอากาศอันดังลั่นเนี่ย มันก็อาจจะลำบากได้ครับ เพราะว่าการที่เราเนี่ยปล่อยให้มัน fade ลงอย่างรวดเร็วเกินไป อาจจะทำให้การเอื้อนของเสียงครับ อาจจะทำให้การสะกดของเสียงครับ หรือมันอาจจะทำให้เทคนิคการเล่นดนตรีของนักดนตรีบางคนบางชิ้นผิดเพี้ยนไปได้นั่นเองครับ คือหัวโน้ตมาอย่างเดียว แต่ว่าปลายโน้ตเนี่ยที่มันกังวานเนี่ยมันดันมาไม่ครบนั่นเองซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆทางดนตรีนะครับ ไม่ควรทำนะครับ วิธีที่เราเนี่ยจะทดสอบก็คือเราต้องให้ต้นเสียงเนี่ยที่เราต้องการมาพูดหรือมาเล่นหรือมาสร้างเสียงที่ไมโครโฟนครับ แล้วเราก็ดูว่าเมื่อไหร่ครับที่มันเล่นแล้วเนี่ยมันครบวงรอบของเสียง เราค่อยให้มันทำงานจนจบครับ สมมติครับสมมตินี่คือเสียงของผม ผมก็จะค่อยๆเอาขึ้นไปครับ ชื่อ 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 เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคนพูดเร็วโดยทุนเดิม การที่ผมเนี่ยตั้ง release เอาไว้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด millisecond ก็คือมิลลิวินาทีเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสมแล้วครับ เพราะว่าเมื่อผมพูดจนจบ มันก็ fade ทับลงไปเลยใช่ไหมครับ มันก็ค่อยลงแทบจะทันทีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยผมพูดช้า ช้า แล้วก็แผ่ว อันนี้ถือว่าโชคดีครับ มันไม่ได้เร็วอย่างที่คิดเอาไว้ครับ นี่แหละครับก็คือตัว expander หรือ gate นั่นเองครับ ย้ำอีกครั้งครับว่า gate เนี่ยมีความแตกต่างก็คือแค่ range เนี่ยมันพุ่งไปต่ำสุดเลยครับ ตัดเฮี้ยนเลยเมื่อเราเนี่ยหยุดพูด หรือว่าต้นเสียงเนี่ยมันหยุดส่งเสียง หรือมันหยุดต่ำกว่า threshold นั่นเองครับ ตอนนี้ครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วว่า expander หรือ gate มันใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ใช่ไหมครับ แน่นอนแหละครับว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่เพลงครับ เพลง background เข้าไปถมในจุดที่มันค่อยๆ fade ลง แล้วก็อุ้มให้มันไปพร้อมๆกันได้ครับทำให้เสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกลมกล่อมมีความสะอาดมากขึ้น หรือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะพลิกแพลงนิดนึงครับ เราอาจจะใช้ expander หรือ gate เนี่ยสั่งปิดเปิดไมโครโฟนที่ใช้ร่วมกันในหมู่ของคนพูดหลาย ๆ คน หรือในหมู่ของนักดนตรีหลาย ๆ คน ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องขั้นสูงสำหรับ Sound Engineer นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนทำ online content ผมบอกเลยครับว่าแค่นี้ก็มากเพียงพอแล้วครับ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยไปอัดเสียงนอกสถานที่เพื่อมาทำคอนเทนต์ต่างๆ เราก็แค่ต้องการให้ไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันพูดออกมาได้ความดังตามปกติ ส่วนไอ้สิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยเมื่อเราหยุดพูดหรือต้นเสียงเนี่ยมันหยุดสร้างเสียง ก็ให้มัน fade ลงอย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้นครับเวลาที่คุณไปทำ online content แล้วก็ต้องการที่จะบันทึกเสียง กรุณาบันทึกเสียงในสภาพแวดล้อมที่มีอัตราส่วนระหว่างเสียงจริงกับเสียงรบกวน ให้ได้ต่างกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยให้ดังครับ ยิ่งดังยิ่งดีครับสำหรับเสียงที่คุณต้องการ อย่างในกรณีนี้เนี่ยครับผมอยู่ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศดังลั่น แต่ผมใช้ไมโครโฟน Rode เอ็ม ทู จ่อชิดปากผม แล้วผมพูดให้ดังที่สุด คุณก็เลยเห็นครับว่าเสียงของผมเนี่ยเวลาที่มันเข้า gate หรือ expander มันทำงานง่ายครับ มันไม่จำเป็นต้องดูอะไรมากมายเลยครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับเรากลับมาที่ไฟล์เสียงนี้
Channel กันดีกว่าครับ ไม่มีที่ไหนเหมาะสมสำหรับทดสอบทิศทางการรับของไมโคร
ยากครับยาก อัดใหม่ครับ อาจจะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าเสียด้วยซ้ำครับสำหรับบทนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ในบทหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลอง mix เสียงเล่นๆกันดีกว่าครับ เอาสนุกสนุกขำๆแล้วเราก็อาจจะใส่นู่นใส่นี่กรุ้งกริ้งลงไปบ้างนะครับ ตอนนี้บทนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ